พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สวัสดีครับกลับมาเจอคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับกับพวกเราชาวจิตอาสาโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลูกศรร้อยโทหญิงกาญจนาโตประหลัดค่ะ
ครับแล้วผมไนท์นะครับจ่าสิบเอกพัชระช่องสารพวกเราจากโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ครับผม
น้องไนท์คะวันนี้พาพี่และท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวที่นี่ที่นี่คือที่ไหนนะคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องบอกกันเลยว่าตื่นเต้นมากพวกเราไม่เคยออกนอกสถานที่ที่แบบแปลกตาน่าน่าชื่นชมขนาดนี้มาก่อนนะครับพี่ลูกศรครับวันนี้นายพาพี่ลูกศรมาอยู่ที่ชายหาดสมิหลาจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับจริงๆที่เรามาที่เรามีเหตุผลครับเพราะว่านายจะขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อประมาณแปดสิบกว่าปีที่แล้วครับสถานที่แห่งนี้ชายหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาของเราครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าสงครามมหาเอเชียบูรพาครับกองทัพญี่ปุ่นครับได้พากำลังพลส่วนหนึ่งมาขึ้นบกที่ประเทศไทยของเราที่สงขลาแห่งนี้ที่ชายหาดสมิหลาแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะอะไรคะน้องไนท์ ค่ะ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็มีทั้งทหารครับทหารอาสารวมไปถึงประชาชนหลายคนเลยที่ลุกขึ้นมาครับต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นเพื่อไม่อยากให้มีการลุกลามเกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ครับโรงพยาบาลค่ายเสนารงค์ของเราก็เลยจัดโครงการที่ชื่อว่า
ค่ะ อ๋อ โครงการเยี่ยมด้วยหัวใจห่วงใยทหารผ่านศึกค่ะ
เยี่ยมด้วยหัวใจห่วงใยทหารผ่านศึกเพราะว่าหนึ่งในนั้นครับมีหนึ่งคนสำคัญก็คือคุณลุง
หวนใช่ไหมคะ
หวนอ่าหรือ
คุณลุงหวนหรือ
ใช่ครับหรือพลทหารหวนรัตโนดมครับท่านเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เคยผ่านสงครามมหาเอเชียบูรพาอืมท่านเนี่ยเข้าไปร่วมรบนะครับเดินเท้าไปที่รัฐปาลิที่ประเทศมาเลเซียเลยแล้วก็หลังจากที่ผ่านสงครามไปแล้วเนี่ยท่านยังได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมิมหาสงครามเอเชียบูรพาอีกด้วยครับพี่สอนครับ
พลทหาร ค่ะ เอเชียบุรพา น้องไนท์คะ ถ้าอย่างนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับไปกันเลยดีกว่าไหม
เราพาท่านผู้ชมกันไปเลยนะคะ
ไปครับ
เชิญเลยค่ะ
แข็งแรง
พอตื่นเช้าปุ๊บนี่ผมว่าอาบน้ำหมดเลยเข้าห้องน้ำ ตีสี่ตีห้าเข้าห้องน้ำ
หนูขอวัดความดันหน่อยนะคะตรงนี้ค่ะ คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
ร้อย
ร้อย
ร้อยสี่ปีแล้วค่ะก็บอกว่าไม่ยอมแก่
ใช่ สดใส อย่างนี้
ลูกสาวคนโต ลูกชายไม่ได้มา
แล้วทุกวันนี้ยังเดินไปไหนมาไหนอะไรได้อยู่ใช่ไหมครับ ขึ้นบันไดชั้นสองไหมหรือว่าจะอยู่อยู่ชั้นหนึ่งอย่างเดียว
ความดันดีมากเลย
ยอดไม่มียากินเลยเนาะ ยอดแห่งความแข็งแรง
ไปนอนโรงพยาบาลตอนนั้นอาหารเป็นพิษ
มีแค่นิดๆหน่อย
ทุกวันเลยจะกลับบ้านอย่างเดียวนอนแค่สาม
ๆแต่อย่างอื่นก็ไม่เคยป่วยแรงๆเข้าโรงพยาบาลเลยเนาะ
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
มีแต่อาหารจะกินนิดๆหน่อยๆไม่มีเหนื่อยเนาะ มีแน่นๆหน้าอกเจ็บหน้าอกอะไรมีไหมครับ ไม่มีเนาะใจหวิวใจสั่นอะไรมีไหม ไม่มีเลยนะ โอ้
นอนหลับสบายกลางคืนก็นอนหลับสบาย
ลุกเปลี่ยนท่ามีหน้ามืดไหมจ๊ะ
ฝากให้น้องมอสหน่อย
ไม่มีเนาะ โอ้ดีกินข้าวได้
มอส
ได้
กินได้ปกติเลย เบื่ออาหารอะไรไม่มีนะ
ตื่นมาถึงก็กดนาฬิกา
ดูน้ำตาลหน่อยนะคุณตานะ เมื่อกี้ความดันปกติเลย
ความดันวัยรุ่นเลยค่ะ
ดีกว่าหลายๆคนอีก แข็งแรงมากคุณตาโทษทีใส่กระดุมกลับเข้าที่เดิม ไม่อะไรไม่อะไรตาลืมตาเลยจ้ะ โอเคโอ้แข็งแรงมากตาไม่มีติดสักนิดเลย ไม่บวมอ่ะ ไม่มีปวดคอปวดคออะไรเนาะ ไม่มีเลยนะ แข็งแรงเลย ร้องไม่ปวดเลยนะ ยอด ไม่มีอะไรต้องตรวจเลยเนี่ยไม่มีอะไรต้องตรวจต้องรักษาเลย แข็งแรงยอด ความจำอะไรก็ยังดีอยู่เนาะ ตอนเช้ากินอะไรจ๊ะตอนเช้า
ไอ้นั่นแหละ
กาแฟกับอะไรจ๊ะ
ช่วยช่วยช่วย กินวันละกี่ ไม่น้องกินวันเท่าไหร่
ปีนี้ปีอะไร
มีอะไร ไม่ได้บอก
จำไม่ได้นะ แต่ก็ความจำอะไรยังดีอยู่ไม่มีหลงหลงลืมลืม กินข้าวก็จำได้เนาะจำลูกหลานได้หมด
จำได้แต่บางครั้งต้องนึกบ้างเวลาใครไม่เคยมา
ยังจำตอนไปรบได้อยู่ไหม ยังจำตอนไปรบได้อยู่ไหม สงครามมีอะไร เล่าให้หมอฟังสักอย่างไหมที่คุณลุงประทับใจ
เรื่อง
อยู่ค่ายคอหง
ค่ายคอหง
อ่าแล้วยังไงต่อ มีอะไรไหม
เดินไป ไปมาเลเซีย
เดินไปมาเลเลยเหรอ
อ่าเดินไปมาเล
โอ้ไกลจังอ่ะกิโลนะ
จากกันตันไปบุรีนะ
ที่ก็ใช้ ไปปัตตานี
รอเดินไปนะ
เดินเดิน
กี่วันเนี่ย
เดินกันใจทำทำไหนนอนนั้น
รอหลายวันใช่ไหม
ได้
เหนื่อยไหม
ทำไงทำได้
หมอน่าจะเหนื่อยนะขับรถหมอยังเหนื่อยเลย เดินไปเลยนะ
เดิน
แล้วเป็นไงแล้วได้สู้ได้ยิงอะไรใครไหม
ไม่ได้ยิง
ออกไปประจำเดินไปประจำตรงนู้น
นะ
ดีมากเลยจำได้อยู่แข็งแรง
ไปในไทย ไปในไทยบางที่ก็ไม่แบบไม่ไม่แบบไปแบบนี้
อืม
ไปในไทยของ
อ๋อ
ไปทุกปี
ไปทุกปีนะวันวีระไทยเขาเชิญไป ร่วมงานอยู่เนาะ
อันนี้
ดีมากเลย
วันที่สามกุมภาพันธ์วันอะไร
ปัญหาตัดพุทธ
อ๋อ ตอนนี้คุณตาแข็งแรงมากเลย เท่าที่ตรวจเนี่ยไม่มีโรคอะไรเลยสักอย่างเดียว โรคที่คนชอบเป็นกันเบาหวานความดันไขมันไม่เป็นปอดหัวใจก็ถ้าเกิดอายุขนาดนี้ถือว่าดีมากๆเลย ตามีเคล็ดลับสุขภาพดีมาบอกพวกเราไหมหลายๆคนที่มาเนี่ยสุขภาพยังสู้ลุงไม่ได้เลย
มีอะไรบอกมั่ง
มีอะไรไหมเคล็ดลับสุขภาพดี
กินอะไรเดี๋ยวได้แข็งแรงไปเลย
แต่ธรรมดานะ
ธรรมดา
ธรรมดา
ไม่ต้องทำอะไรเนาะ
ไม่ได้ทำเลย
รอมันมันดีของมันเอง
มันดีเอง
โอเค
พักไหม พักกินเลยค่ะ พักไหนมาไหม
แล้วล่ะ
กินพักมาค่ะ
พักกิน
พักอะไรมา
ตั้งใจตั้งไรกินแล้วสิ
เดี๋ยวจะมีที่เราพานักโภชนาการมาแนะนำเรื่องอาหารการกินคุณตานิดนึงนะ แต่ถ้า
เป็นคนดูแลเรื่องการทำอาหารหมดเลย แล้วก็การเคี้ยวตอนนี้ฟันนี้ก็คือเคี้ยวได้ไหม
เคี้ยวได้ค่ะเพราะว่าแต่ว่าคุณตาใส่ฟันปลอมนะคะ
คะหรือว่า อ๋อค่ะใส่ฟันปลอมค่ะ
เคี้ยวได้ แต่ว่าอาหารในที่ถ้าเป็นผักก็ต้มเปื่อยๆหน่อยต้มเละๆหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็คือเน้นว่าทานให้ครบสามมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามมื้อเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสามมื้อค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็เน้นให้หลากหลายค่ะ ก็จะมีโมเดลอาหารให้ดูว่าทานยังไงนะคะ
ใช่
ก็จะเป็นเน้นเป็นกลุ่มข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีวิตามินบีอะไรเงี้ยช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารด้วย แต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเบื่ออาหารใช่ไหมคะ
ไม่มี
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนมากมื้อเช้าทานอะไรอะคะ
มื้อเช้าก็เนี่ยข้าวสวยปกติแต่ว่ามื้อเช้าตื่นขึ้นมาทานกาแฟก่อน กาแฟแบบใส่นมเอชัว ค่ะแล้วก็ทาน กาแฟสักพักนึงสักประมาณแปดโมงค่ะ แปดโมงก็ให้ทานข้าวแล้วก็มีกับแล้วก็มีไข่ต้มด้วยบางวันก็ไม่ได้ต้มบางวันก็ต้มค่ะ
ค่ะ ก็ กลุ่มข้าวแป้งนะคะก็นอกจากเป็นข้าวก็สามารถทำเป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นบะหมี่เป็นขนมจีนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือสามารถแบบทานได้หลากหลายได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ จะได้เพิ่มแบบความอยากอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเนื้อสัตว์ก็จะเป็นแหล่งโปรตีนนะคะ ก็จะเน้นเป็นกลุ่มไข่
ค่ะ ค่ะ
ไข่ก็ไข่ขาวสามารถทานได้ทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าไข่แดงก็เป็นวันละฟองหรือว่าวันเว้นวันก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้วันละฟอง อ๋อ
ก็จะช่วยในเรื่องของเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยนะคะ
ได้
แล้วก็เน้นปลาเป็นหลัก เพราะว่าปลามันจะย่อยง่ายนะคะ
ค่ะใช่ใช่
แล้วก็ ช่วยในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มผักก็เน้นเป็นแบบผักนิ่มๆนะคะ ก็เอาไปตุ๋นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เดี๋ยวหนูมีโบรชัวร์ให้ด้วยนะคะ
มี มี อ๋อค่ะ
ไว้แบบดูประกอบกันนะคะ
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันทำ
บอกเคล็ดลับไหมคะว่ากินอะไรที่ทำให้ดูสุขภาพดีแข็งแรง อยากได้เคล็ดลับแบบกันแลกแลกเปลี่ยนกัน
ฟังมาอย่างเมื่อกี้ ที่พี่ก็บอกเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตื่นเช้าและอาบน้ำเลย
โอ้ โอ
ใช่ค่ะ
้
นี
มาที่ห้าแล้วก็ได้ จบอะไรกีฬาจบแร่อะไร เราเลยเมื่อ
ชอบมวย
กีฬาอย่างอื่นอย่าง ได้
บอล
เฮ้ย
ใช่ใช่
ดูบอลด้วยเหรอคะ
ใช่บอลก็ดู
ค่ะ
เวลามีอะไรเนี่ย
โอ้โห
เปิดให้ดูเวลาดูข่าวเขาประกาศอะไรเงี้ยเออแล้วก็บอกว่าเออเปิดบอลให้พ่อดูหน่อยอะไรเงี้ย มันเล่อะไร
ค่ะในสำหรับวันนี้นะคะเราจะมา สอบถาม
ค่ะ
เรื่องความรู้สึกเกี่ยวกับว่าวันนี้ที่ทีมของทางโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ค่ะได้ลงมาเยี่ยมพบปะพูดคุยกับคุณตาหวนค่ะว่าญาติและคุณตามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ภูมิใจมากเลยค่ะภูมิใจมากแล้วก็เป็นเกียรติกับที่บ้านด้วยเป็นเกียรติกับพี่พี่น้องๆตรงนี้กับวงตระกูลเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่ที่มากันเยอะแยะเลยทั้งทีมสหวิชาชีพของทางโรงพยาบาลแล้วก็ทีมของทหารผ่านศึกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะดีใจมากแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่สุดแล้วก็นี่ปรับภูมิใจบอกไม่ถูกเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ได้มากันทั้งทหารนี่ก็ได้เป็นเกียรติแก่ลูกหลานแล้วก็กับพ่อด้วยนะแล้วก็กับที่ทหารผ่านศึกมาเยี่ยมค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับนายก็อยู่กับอีกหนึ่งคนสำคัญนะครับถ้าขาดพี่คนนี้ไปเนี่ยวันนี้ก็จะไม่ได้มาเจอคุณลุงหวนนะครับเดี๋ยวให้ขอแนะให้คุณพี่แนะนำตัวสักนิดนึงนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายเรืองยุทธเมืองศรีนุ่นครับตำแหน่งก็เป็นรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาครับ
อ๋อตัวสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับผมมีโอกาสได้ดูแลพี่ๆทหารผ่านศึกเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็เราได้ไปเยี่ยมบ้านไปดูแลพวกเขาเยอะ มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำสำนักงานก่อนเราดูแลทหารถึงอยู่สามจังหวัดครับสงขลาพัทลุงสตูลรวมทั้งสิ้น สามสี่อำเภอนะครับมีทหารผ่านศึกนอกการในพื้นที่ ที่เราดูแลอยู่ สามหมื่นสี่พัน กว่าคนครับในเรื่องของการดูแลเรามีตั้งแต่เรื่องของสวัสดิการนะครับเช่นเราดูแลทหารศึกในเรื่องของกายกายอุปกรณ์นะครับกรณีทหารศึกที่ติดเตียงพิการทุพพลภาพหรือว่าพิการเนี่ยเราก็ดูแลเรื่องของ เตียงผู้ป่วยนะครับเรื่องของรถเข็นเรื่องของไม้เท้าเรื่องของแพมเพิร์สที่ใช้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงครับส่วนของคุณลุงหวนนะครับท่านเป็นทหารผ่านศึกสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมินะครับถือบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สองครับ
ครับ อืม ครับ อืมก็มันเราก็มาดูแลท่านอยู่บ่อยๆเลยใช่ไหม
ครับเราเราต้องต้องมาดูแลคือภารกิจเราดูแลทหารผ่านศึกที่ที่พิการแล้วก็ทหารศึกที่สูงอายุนะครับทุกชั้นบัตรครับไม่ว่าจะเป็นบัตรชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับบัตรที่ชั้นหนึ่งคือคนที่พิการจากการปฏิบัติหน้าที่บัตรชั้นสองก็คือทหารศึกที่ได้รับประทานเหรียญชัยสมรภูมิของคุณลุงหวนเนี่ยได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมินะครับสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับท่านซ่อมสงครามสมัยญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกครับสี่แปดธันวาสองสี่แปดสี่ครับช่วงช่วงนี้ท่านคุณลุงจะเป็นทหารทหารเกณฑ์เนี่ยประมาณห้าปีครับ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ
ครับครับเพราะว่าสงครามเนี่ยยืดยาว
ยืดยาว
ฉะนั้นนะครับเราก็ต้องดูแลหน้าที่ของเราคือสงเคราะห์และเชิดชูเกียรติครับ
อืมอย่างนั้นนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่รยุทธ์มากๆเลยนะครับผม
ครับผม ได้ครับครับสวัสดีครับ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหลังพาพวกเราไปดูพี่ๆทหารผ่านศึกอีกได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับนายอยู่กับอีกหนึ่งคนสำคัญนะครับที่มาร่วมกับกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับ
ครับก็กับผมพันโทนายแพทย์ชนวีชัชวรานะครับเป็นอายุรแพทย์แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายเสนารงค์นะครับวันนี้ก็มาในนามของทีมงานจิตอาสาโรงพยาบาลค่ายเสนารงค์นะครับก็มีทั้งผมที่เป็นแพทย์แล้วก็มีพี่เภสัชนะครับพันโทโซฟิยานะครับแล้วก็พี่นักโภชนาการนะครับก็พันตรีหญิงอรนาถ
ครับ ครับ
พิจิตรนะครับก็เรามาเป็นทีมพร้อมกับพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเรายกมากัน ทั้งทีมเลยครับ
มากันเกือบทั้งโรงพยาบาลเลยนะครับ
ครับผม ก็ในในโครงการนี้เราก็เป็นโครงการจิตอาสาที่เราจัดเป็นประจำทุกเดือนนะครับ
ครับ
โดยหน้าที่ของโรงพยาบาลเราก็ เป็นการให้การรักษาพยาบาลดูแลผู้ผู้ป่วยนะครับแล้วก็เราจะดูแลประชาชนพี่น้องประชาชนด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มของทหารแล้วก็ครอบครัวทหารนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ลืมนะครับในส่วนหนึ่งก็คือทหารผ่านศึกนะครับก็คือเป็นอดีตทหาร
ครับ ถูกต้องครับ
ก็คือคุณตาหวนนะครับคุณตาหวนเนี่ยอายุหนึ่งร้อยห้าปีแล้วนะครับก็ผ่านสมรภูมิรบมหาเอเชียบูรพามานะครับวันนี้เราก็เลยนำทีมมาเยี่ยมผู้อาวุโส
ครับ
นะครับแล้วก็ให้การดูแลท่านอย่างเต็มที่นะครับ
ถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโอกาสหน้าเนี่ยถ้าพวกเราจิตอาสาโรงพยาบาลค่ายเสนารงค์ทั้งคุณหมอและก็ทีมสหวิชาชีพเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปติดตามใครพาไปเยี่ยมใครหรือพาไปดูอะไรเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอแล้วก็พี่ๆเภสัชแล้วก็พี่ผู้ชนาการทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
และในช่วงท้ายนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงหวนมากๆเลยนะครับที่วันนี้ให้พวกเราชาวจิตอาสาโรงพยาบาลค่ายเสนารงค์ได้มาเยี่ยมเยียนมาพูดคุยนะครับได้รับแรงบันดาลใจดีๆแล้วก็ได้รับพลังดีๆถึงแม้ว่าคุณลุงจะมีอายุที่เยอะแล้วแต่ร่างกายยังแข็งแรงเป็นไอดอลของพวกเรามากๆเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราต้องขอบคุณทางพี่ญาติของคุณลุงด้วยนะครับแล้วรวมไปถึงสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกด้วยนะครับที่วันนี้มาช่วยกับพวกเราทำให้กิจกรรมวันนี้ราบรื่นแล้วก็สนุกสนานอย่างที่ทุกคนได้ชมไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับคุณลุงครับสวัสดีนะครับ และก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้พวกเราชาวจิตอาสาโรงพยาบาลค่ายเสนารงค์นะครับต้องฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ Facebook Fanpage โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานแล้วก็โรงพยาบาลค่ายเสนารงค์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วแล้วก็โอกาสหน้านะครับว่าพวกเราชาวจิตอาสาโรงพยาบาลค่ายเสนารงค์จะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมอะไรต้องฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ